เป็นภาษาอังกฤษให้เราตอบเป็นภาษาไทยเนาะคำแรก Cat.
แมว
Very good อ่ะต่อไป เดี๋ยวตามลำดับ Rabbit.
กระต่าย
Very good อ่ะคือว่าไม่เห็นเคาะกระดิ่งเลย Duck.
เป็ด
โอเค ติ๊งเลยฮะ ติ๊ง โอเค ต่อไป Sheep.
แกะ
แกะอ่ะโอเค ต่อไป Fish. ดังๆ
ปลา
โอเค Very good นะฮะมีคำว่าครับ มีคำว่าค่ะด้วยนะลูกนะ ต่อไป Horse. Horse.
ม้า
ม้าค่ะ
ม้าค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะด้วยนะต่อไป Hen.
แม่ไก่ครับ
โอเค ขอบคุณครับด้วยนะ ต่อไป Dog.
สุนัข
ขอบคุณครับด้วยครับ
ครับ
เราพูดว่ามีคำว่าครับด้วยนะลูกนะ ต่อไป Elephant.
ช้าง
ช้างครับ
ช้างครับ
โอเค very good นะครับ ต่อไป Buffalo.
ควาย
ค่ะขอบคุณค่ะ โอเค ต่อไป Cat.
แมวค่ะ
Very good ค่ะยังไม่เคาะขอบคุณค่ะนะครับ
คู่หนูอยาก
ต่อไป Dog.
หมา
สุนัขนะฮะเคาะด้วยนะลูกเคาะด้วยฮะขอบคุณค่ะ ต่อไป Rabbit.
กระต่าย
โอเคเคาะด้วยฮะโอเคค่ะ